หอยปลากว้างเจ้าเพราะว่าหอย
เอาไปแกงได้เลยนี่เก็บมาขังไว้คืนหนึ่งแล้ว
ปลาโอ้
อันนี้ปลาขาวบ้านเฮา
ปลาขาวเนาะ
จ้า
ปลาขาวเคียดแห้งพี่น้องอันนี้ อันนี้ขายอยู่ไหนครับอันนี้ฮะ
ถุงละห้าสิบจ้า
เอาเอาครับเอาถุงหนึ่งครับ
จ้า
ทอดกินกับตำมะฮุ่งเนาะ
แม่น
แซ่บแซ่บพี่น้องทอดกินแซ่บ อันนี้ปลาสะดุ้งหมกกับปลาอย่างอันนี้
ปลาโต่งค่ะ
ปลาโต้งเนาะโอ้ ปลาโต้งเคียดแห้งถุงละห้าสิบบาทครับ มื้อนี้มาย่างหากินอาหารพื้นบ้านตลาดนัดบ้านหนองบัวตำบลโพตากอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมแลงวันพุธพี่น้องของกินอาหารพื้นบ้านขายที่ๆมีเต็มตลาดเลยพี่น้องบรรยากาศสุดยอดอาหารพื้นบ้านของไทยบ้านโพตากครับพี่น้อง
ห้าสิบจ้า
ปลา
สิบบาท
โอ้อันนี้เดี๋ยวอันนี้ก็
จ้าห้าสิบ
ห้าสิบบาทพี่น้อง ทั้งปลาทั้งหอยทั้งเขียด
นี่ก็กิน
แห้งพี่น้อง
ยาย
มักจีข้วนร้านนี้นะนี่โอ้ยพี่น้องเอ้ย
กินกาบมันก็ได้แล้วแต่ผู้
ออกส้มๆพี่น้อง
มาให้เพื่อนเยอะ
มะกล้วยมากเรียมไม้ครับปลามะแตงขาวพี่น้อง
โอ้ยบักดิน
มะแตงขาวนานเลย <laughs> สิบบาทบ่ครับ
ค่ะ
เอามาสิครับห้าบาทบ่ได้ว่ามีห้าบาทนี่
โอ้ยก็คือว่าบาท
<laughs> ครับสิบบาทเนาะ เอาครับเงินเด้อครับ
นับ
คุ้มเหรอเนาะ
อันแถมดอกน้ำพร้อม
โอ้ขอบคุณครับแม่ค้าเพิ่นแถมให้พี่น้อง แถมดอกบ่แถมเบี้ยพี่น้อง
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ตลาดแลงบ้านหนองบัววันพุธพี่น้องของกินอาหารพื้นบ้านครับสิบบาทสามบาทขายบ่แพง ก่อนฝนมาพี่น้อง เป็นยังครับอันนี้ ส้มปลาน้อยกระปูดองเนาะอันนี้
จ้า
พี่น้อง โอ้เอียนใหญ่พี่น้อง เอียนใหญ่กินตัวเป็ดสะบ้อมืออื่นพี่น้องนี่ ตัวบนใหญ่เลยครับ ปลายามโต้งกอยครับหน่อไม้สด มะกล้วยครับร้านนี้ครับ ส้มปลาน้อยครับพี่น้อง นี่คือบรรยากาศยามเย็นครับตลาดที่มีอาหารธรรมชาติขายหลายพี่น้องทั้งกบทั้งเขียดพี่น้องนี่โอ้สดๆเลยพี่น้อง เขียดสดก็มีเขียดแห้งก็มีครับถุงละห้าสิบบาท ผักกีบไม้พี่น้องร้านนี้ครับ เอี่ยนตัวใหญ่เลยครับหลายขนาดเลยทุงจะบายไหมค้าสินะนี่
ร้อยห้าสิบ
จะตายปล่อยเสโมเลยไหมค้าเนาะต้มเป็ดแซ่บพี่น้อง <laughs>
ร้อยห้า
ต้มเสโมกินแซ่บพี่น้อง โอ้บรรยากาศข้างหลายพี่น้องเลย ครับ <laughs> ครับพี่น้องบรรยากาศโอ้ข้างหลาย ทางเข้าไปบ้าน สุกเกษมบ้านเราภูมิอบตโพตากพี่น้อง ยามแลงครับห้าโมงแลงครับ ข้าวยังขับอันนี้นะนี่
ดอกสโนจ้ะ
โอ้ดอกสนูเนาะอันนี้กินได้อยู่บ่ครับ ดอกสนู
อีตู้บ่มีเนาะ
ครับ
บ่มีจะมาอีตู้
กล้วยสุกครับ
แม่น
มันใหญ่กว่านางเอก
ไปรถเท่าเว้ย
มืดฝนกำลังมาพี่น้องอันนี้แม่นกบสดครับพี่น้อง
ครอบครัวกูเว้า
กบสดโอ้ตื่นกบพี่น้องถุงจะบาทครับแม่ค้านี่
ร้อยหนึ่งค่ะ
ร้อยหนึ่งเนาะเอาถุงหนึ่งครับ
เจ็ดสิบแปดแล้ว
หนึ่งร้อยบาทกบสดพี่น้อง วันนี้กินทั้งกบทั้งเขียดพี่น้อง
กินทั้งกบทั้งเขียดเนาะ
ครับ
โอ้ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งกบบ้านเรา
หนึ่งร้อยบาท
ขอบคุณค่ะ
ครับ หนึ่งร้อยบาทครับกบ กบนาพี่น้องอันนี้กบนากันหมดก็ได้เขียดเนาะ
ค่ะกบเขียด
อัน
กบตากแห้งเนาะครับ
ฝรั่งนี่แหละ ร้านคุย แล้วเราโทรมามันละว่าสวัสดีมันว่าสิได้เออ
ไปแล้วเอ้ยไปหาเอาเลย
ซื้อกบนาไปให้เยาวภาต้มสุกินอยู่เถียงนาน้อยครับ บรรยากาศทางเข้าของตลาดครับพี่น้อง
เอาเอาอะไรเงินหมื่นเขา เออ
ร้านขายเนื้อวัวครับพี่น้องกันนี่โอ้เนื้อวัวสดแท้ครับ สาวงามขายซีนพี่น้อง แม่ค้าแม่ค้าคนสวยซีนโกนี่ขายโลเท่าไหร่ครับ
สองร้อยห้าสิบค่ะ
สองห้าศูนย์เนาะป้าพี่น้องครับ เจอแม่ค้างามขายเนื้อวัวที่ตลาดนัดบ้านหนองบัวพี่น้อง แม่ค้าเอาโลนึงครับ
ค่ะ
เอาไปซอยจุกินพี่น้องเนื้อวัว เอาเนื้อก้อยเอารวมเลยเลยครับเอารวมเลยเด้อครับ
ค่ะ
โลละสองร้อยสิบบาทเนาะครับ
ค่ะ
มาขายทุกวันพุธเลยบ่ครับ
แม่นค่ะพุธกับเสาร์
โอ้ครับพุธกับเสาร์เนาะ
ค่ะ
อันนี้เนื้อเศษพี่น้องไม่บอกครับอันนี้
เนื้อย่างค่ะ
อ๋ออันนี้แม่นเนื้อย่างโลละสองร้อยครับพี่น้องเนื้อย่าง
เนื้อสิ
เนื้อก้อยแม่นโลละสองร้อยห้าสิบบาทพี่น้อง เนื้อเศษเนื้อต้มมาเนาะครับ
ต้มกับโลละร้อย
เนื้อต้มโลละร้อยบาทครับพี่น้อง
มีเสือร้องไห้ไหม
แต่ร้องไห้ไม่มีค่ะ
เอาเนื้อก้อย
เสือร้องไห้บ่มีเนาะมีแต่ซอยจู้เนาะแม่ค้าเนาะ
แม่นค่ะ เสือร้องไห้หมดแล้วค่ะ
<laughs> ครับ
ฮัลโหล ฮัลโหล
สองห้าศูนย์บาทต่อโลครับ
เขาซื้อเนื้อสดไปนะ ไปทำกินอยู่บ้านเอานะ
เดี๋ยวเราไปกินเมนูเจียวฮอนพี่น้อง
เนื้อสดไงเนื้อ
ครับพี่น้องเอย เปิดออกมาเป็นคาเลยครับ สองห้าศูนย์บาทต่อโลนะครับ เงินครับแม่ค้าสามร้อยบาท
ค่ะ ก้อย
อันนี้มันยังครับเป็นตาแซ่บเลยครับอันนี้นะนี่
เพียมัน
โอ้โหเพียเนาะแม่แกงเนาะนึกว่าแกงอ่อมโมเมนเนาะน้ำเพียต้มเพียพี่น้อง
เงินทอนค่ะ
คือน้ำโอวัลตินเนี่ยเนาะสีมันนะ <laughs> ครับ อ่าตับหวานพี่น้องครับ ตัวตับหวานครับพี่น้องนี่ป้าโอ้ โอ้ครับ ผักสดครับ วันนี้ได้ทั้งเนื้อวัวและก็กบเขียดพี่น้อง เมนูแซ่บอาหารขึ้นบ้านช่วงนี้เนื้องัวขายถูกครับโลละสองร้อยห้าสิบบาท ผักกาดพี่น้องแล้วก็พวก พริกไทยซาวบาทพี่น้อง ปลาขี้นกครับร้านนี้ครับ เอามาใส่แกงอ่อมกบแซ่บพี่น้อง หน่อไม้สดครับพี่น้อง หน่อไม้สดผักพื้นบ้านหน่อไม้ส้มครับ โอ้เป็นยังกันนี่ เป็นยังครับหนูใหญ่บ่ครับเป็นยังกันนี่ โอ้หมู เอาไปเอาไปหั่นไปปิ้นนี่เนาะอันนี้เนาะป้าพี่น้องครับตัวละสี่ร้อยบาทสามร้อยบาทครับตัว ป้าพี่น้องหมูน้อยนะครับ อันนี้มันตัวน้อยอันนี้มันตัวใหญ่ครับ มีสองราคาเนาะไหมครับเนาะ เอาไปเฮ็ดหมูปิ้นพี่น้องอันนี้นะนี่ นี่คือบรรยากาศยามเย็นครับพี่น้องตลาด ที่มีอาหารธรรมชาติอาหารพื้นบ้านขายหลายพี่น้อง ขายก็ราคาเป็นกันเองครับตลาดนี้ครับ ศูนย์รวมเมนูยำร้านนี้ครับพี่น้อง ยำจุ่มบุฟเฟ่ครับไม้ละสิบบาทพี่น้องร้านนี้นะ ไม้ละสิบบาทยำให้ฟรีครับ ก่อนฝนมาครับ ตลาดทางออกมาสนามบินนครพนมครับอู้พี่น้องครับมาข้างในร้านขายเนื้อวัวแห้งหลายครับพี่น้อง สดๆเลยครับเนื้อวัวครับ เดี๋ยวอย่างสมบรรยากาศพี่น้องแนวกินได้แล้วครับได้เนื้อ ครับกบพี่น้องเขียดแห้ง อาหารแซ่บของชาวบ้านครับ
ถูกมือเนาะมื้อแลงสิไปมื้อแลง บ่หาได้รู้จัก
นครพนมเลาะหากินอาหารพื้นบ้านธรรมชาติคักเลยครับอำเภอศรีสงครามอำเภอนาแกท่าอุเทนท่าพนม มีของกินให้ได้เลือกหลากหลายประเภทเลยพี่น้อง ของป่ากระไรครับแถบริมโขงปลาน้ำโขงก็คักพี่น้องเอผู้ทางกินของกินนะนะ หน่อไม้บงหวานเนาะครับอันนี้เนาะ หน่อไม้บงหวาน
เชือกยาวกว่าใหญ่ เชือกยาวไป
บรรยากาศพี่น้องเมื่อแรงนี้ฝนอาจจะตกครับ มืดฝนกำลังไหลข้ามมาจากฝั่งลาว โอ้พี่น้อง
เอาคนละกล่องเนาะมันจะได้ไม่แย่งกัน
ลาบเป็ดค่ะ
โอ
ชุดละสาม้สิบบาทเอาไปเลย
ลาบเป็ด ลาบเป็ดชุดละสามสิบบาท
เอามาจากสวนค่ะ ของแม่ปลูกเองบ่ได้แม่นเอามาแต่ใส่บ่ได้รดน้ำพรมน้ำ
แม่ค้าเอาชุดหนึ่งครับลาบเป็ดครับ
ลาบเป็ดนะคะได้ค่ะได้ค่ะ
ครับ สามสิบบาทเนาะครับ
ได้ค่ะลาบเป็ดแม่ขายเลยสามสิบ
อันนี้หมกยังครับอันนี้
อันนั้นหมกหน่อไม้นะจ๊ะ
โอ้หมกหน่อไม้เอาลาบเป็ดชุดหนึ่งครับ
จ้าอันนี้อันนี้ด้วยใช่ไหมแม่นค่ะลาบเป็ดลาบหมูลาบไก่ค่ะอันนี้ไก่นะคะ
ครับ ลาบหมูลาบเป็ดลาบไก่พี่น้อง
ขอบคุณจ้ะเอาถุงหนึ่ง
อาหารแรกวันนี้พี่น้องไม่ได้เนื้อแซ่บๆเลยตลาดบ้านหนองบัวครับวันพุธวันเสาร์ตอนแรกพี่น้อง
ขอบคุณนะคะ
ทางออกมาสนามบินประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลเมตรครับ
มาเด้อมาเด้อลาบเป็ดนะจ๊ะ
ซื้อกบมาให้ยายบุรพาต้มสู่กินครับยายบุรพาครับเห็นอย่างน้อนะ
ค่ะสวัสดีค่ะ สาธิตเข้า
โอ้บอลลี่อยู่หลังบ้านเนาะ
จ้ามาส้มป่าค่ะ
มาส้มปลาเห็ดติบเข่าพี่น้อง
เข้านำ
เอาไปขายงานอะไรเรือไฟบ่นี่
แม่น
โอ้ติบเข่างามแท้อันนี้ นี่สารติบเข่าพี่น้องติบเข่าเสียบาทเนาะน้อยๆเนาะ
ค่ะ
ติบข้าวเหนียวครับฝีมือเจบุรพากำลังสารพี่น้อง อันนี้ยังไงนี่
นี่อบติ๊บ
อบติบลมควันเนาะ
ลนควันลบติ๊บให้มันเป็นสีเหลือง
ลมควันอบติบพี่น้องครับ อันนี้แม่น เครื่องอบลมควันแบบ ชั่วคราวพี่น้องครับ <laughs> โอ้ขี้ขักมาเจ้าเนาะ ลมควันพี่น้อง
บ่ให้บ่ให้ลมพัดออกควันมันออก
กระติบข้าวน้อยสองสี่ห้าหน่วยพี่น้องห้าหน่วยหกหน่วยลังสารอยู่ครับ เอานี่กบแม่นี่ ต้มใส่ ผักสะเงงใบมะขามอ่อนเนาะแซ่บพี่น้องอาหาร อีสานบ้านเฮาต้มกินเที่ยงกันแล้วนี่
ต้มเที่ยง ต้มกินเที่ยงนะ
กินอยู่เที่ยงนาเลยครับ ผักสะเงงไก่ปลูกเต็มนานเลยพี่น้องนี่ครับ นี่ ใส่เม็ดกอเลยหอมแซ่บ แม่แบบเป็นดอกกับบ่เป็นดอกอะไรมันหอมกันแม่ ใส่เลยเนาะ
เออคือแซ่บคือกันนั่นแหละ
ใส่เพื่อกันเนาะ
แม่น
เครื่องใส่ต้มกบพี่น้อง
อันนี้แหละแซ่บที่สุดเลย
ผักบัวก็เป็นลายเนาะ
ลาอยู่ได้
มันอยู่ใกล้น้ำเนาะ
มันใกล้น้ำ
ส่งหาผักบัวพี่น้อง อ่อนพอดีเนาะ
พอดีอ่อนบวบก็ได้
พอดีกินเลยครับ
ใหญ่กว่านี้แล้วมันก็บ่แซ่บได้หมกบวบ
พอดีใส่แกงพี่น้องใส่แกงใส่
ส่ำนี้พอดี พอดีจะอ้อมกบ
เตาเจ้าข้างน้องแม่เนาะ
จ้า
ทั้งต้มกบแล้วก็ลมควันกระติบข้าวพี่น้อง
ลองควันกระติบข้าวก็ได้
กำลังเหลืองงามเนาะ กำลังเหลืองกำลังแห้มพี่น้อง
กำลังเหลืองกำลังแห้ง กำลังงาม
ฝนตกก็ดีครับ มื้อนี้เลยครับพี่น้องได้กินต้มกบกับบรรยากาศฝนตกลิ้นครับ พายุกำลังมาครับ เสียอย่างในแม่นี่ต้มกบเจ้าเขานะ
กบก็ใส่หัวขิงไข่ ใส่หัวขิงไข่ใบขี้หูดใส่ข่า ใส่ใบมะขามน้อย ใบมะขามถ้าใส่พร้อมกบ มันสิเปื่อยโพด มันเดือดจั่งเอากบใส่
เอาครับ เผามาเลยไหมพร้อมพี่น้องสิบบาท ฟักง่ายเลย ไปเลาะตลาดมาได้ทั้งกบแล้วก็ เนื้องัวครับพี่น้องสาว นครพนมขายชิ้นงัวหอดเป็นขาเลยเป็นขายนะ
เออมัน
งูสุบกัดบ่คือต่ำแท้
โอ้ยงูมันย่านแม่หัวแห้ง้แล้ว
โอ พี่น้องเอ้ย
เออ ใบหอมเปรย์นี่
ใบหอมปี ผักสวนครัวหลังบ้านครับพี่น้องปลูกทุกอย่างเลยครับ
ต้องได้ปืดเอา
หมักเพชรครับพี่น้องเอาไปใส่ต้มกบก็น่าจะหน่วยสองหน่วย พอได้ กัดกินนะพี่น้องเพชรมาหนึ่งพอดีแซ่บได้ต้มกบ
โอ้มะเขือก็มีเนาะ
มีเหรอนี่
นึกว่าน้ำท่วมตายแล้วยังอยู่
บ่มีตายน้ำบ่มีท่วมเดินน้ำฮะ น้ำบ่กล้าท่วมตรงเนี้ย
<laughs> น้ำมัน
หมักเพชรครับใส่ห้าหน่วยพอ
โอ้ยท่วมมันก็ย่านหัวละพาบ่เสียใจโลด ใส่เป็นมากก็ได้หมักเพชร ฝนตกลิ้นดังไผ่ผิงไผ่ไปนำสีหนาวๆจักหน่อย
แม่เจ้าสาวที่เข้าเจ้าซีนะ แบบเจ้าสารแล้วบ่เบิ่งได้บ่สินะ
ได้มันสิเป็นหยังแม่น
ได้อยู่วะ มันสิบ่ไปทีบ่
มันก็บ่มันสิ้นแล้วแม่น
บ่เอาลองเบิ่งหนูเอาลองเบิ่งหนู
โอ้ตั้งนานแล้วสารติบเข้าหั่นเออ
บ่ เอาลับตาเบิ่งหนูเอา
รับตาก็ได้ <laughs> รับตาสารก็ได้สารติบเข้าบ่เห็นระยะ
โอ้ เจ้าสาวมันจะปีแม่ที่เข้านะ
โอ้มันมันจักปีแล้วเนาะเดี๋ยวนี้ก็เจ็ดสิบแล้วมันโอ้ยหลายหลาย ห้าสิบปีแล้วสาร
โอ้
สารตั้งแต่ห้าปี เกิดมาก็สารเลย
กำลังสิเลี้ยวเนาะ
แม่น พดแล้วบ่ โอ้พดละพดละพดละกบใส่แบบนี้ ใส่กบใส่กบใส่ ใส่สองเถื่อสามเถื่อ กบใส่แล้วเด้อ เครื่องหลายได้
ครับใส่ทุกอย่างเลยพี่น้อง
ใส่ทุกอย่างเลย
ดับข้าว
จักหน่อยเอาผักสะแงงมาใส่แล้วจักหน่อยนี่
ผักคะมาใส่บ่
ผักหยัง
ผักคะ
บ่แล้วบ่แม่นแกงหน่อไม้เนาะ
<laughs> เต็มหม้อเลยพี่น้องคักขนาดเลยอุ้ย
มาเด้อบ้านเจ้าเคยกินบ่กินต้มกบ
ต้มเป็นโตเลยพี่น้องคักขนาดเลยครับ
กำลังสุกกำลังเปื่อย
กำลังเปื่อยเนาะส้มมะขามเนาะ
ส้มมะขามน้อย ผักสะแงงใส่ก่อน
อ่าหอมเลยบัดนี้พี่น้องเลยต้มกบใส่ผักสะแงงนาครับ
ผักสะแงง ใส่ผักสะแงงนา แล้วก็เอาปลาเดะลง ปลาเดะลง
ฝีมือยายบุรพาคือเก่าพี่น้องอาหารอีสานบ้านเฮาครับ มาเด้อ
มาเด้อมากินต้มกบ
ต้มกบแซ่บ
ต้มกบแซ่บ
เถียงนาน้อยพี่น้องสาลาพักใจครับ
ต้มกบยายบัวละพา
ฮ่า
น่ากินเลย
โอ้ยหอมหลายพี่น้องเลยกินผักสะแงงขนาด ผักสะแงงนาเกิดตามธรรมชาติครับพี่น้องลกมาปลูกไว้อยู่ข้างหัวครับคักขนาดเลยปีนี้ บ้านเฮานี่อุทางแนวกินได้ครับแถบริมโขงนะ
ซีมก่อนเด้อ
จะกินของป่าปานโขงไปตลาดลาวท่าพนมเมียเนาะหลายของกินคักขนาดบ้านเฮาค่ะนะ
แม่น
แซ่บบ่เป็นได
โอ้ยแซ่บขนาด
หอมเนาะ
หอม
หอมขนาดพี่น้องกินผักสะแงงเต้ดังในตอนนี้ครับพี่น้อง
คักอีหลีอีหลอเลย
นี่ครับยามนี้หากินกบใส่เบ็ดนาพี่น้องเพราะว่าน้ำก็เริ่มขอดพี่เนาะยามนี้เนาะ เบ็ดขอนใส่
แม่น
ทุ่งนาขอนนี่ใส่เบ็ดกบได้หลายได้ช่วงนี้ขนาดนี้ อันนี้เขาไปหามาแต่ตลาดพี่น้อง
มาเด้อ มาแต่นครมาอยู่นครพนมนี่อยากกินอันกบก็ได้กินนะอยากกินแมงเจล่อนะ
โอ้ ยครับพี่น้องเลยครับหลายแมงกิโลแมงกิโป้มเนาะหาขุดเอาพี่น้องเลย
แมงจีล่อแมงจีโป้มมันนะหาคุบเอา
สมัยยังน้อยนี่
น้ำท่วม
สมัยยังน้อยไปหา หาน้ำไปยัดใส่หูมันนะแม่แมงกิโลครับแคมของเนาะมันตื้นหูมันนะนะแต่หลายได้มาก่อนตอนนี้หายากแล้วครับพี่น้อง
แม่น
เขาเฮ็ดเขื่อนใหม่หินมันพุดคูนหมดแล้ว
แซ่บแซ่บ
เขาเรียกมาได้บ่แม่แมงกิโล
จักแล้วบ่จัก
รู้จักเนาะโอ้พี่น้องบรรยากาศครับ กลิ่นหอมหอมพี่น้อง
จ้า
จางบ่
แม่นเดี๋ยวเอาเกลือมาเด้อ
เอาเกลือมาใส่เนาะ
เกลือมาใส่ปลาเด็กใส่แล้วเอาเกลือแบบนี้
ครับพี่น้อง หน้าฝนของชาว นครพนมพี่น้องบางพื้นที่ก็เฮ็ดติบเข้าพี่น้องสารติบเข้าในช่วงฝนตกลิ้นครับบางคนก็เฮ็ดไว้ขายบุญธาตุพนมหมดได้พี่น้อง เป็นสินค้าแฮนด์เมดของชาวริมโขงทั้งอำเภอธาตุพนมแล้วก็อำเภอเมืองนครพนมพี่น้องเพิ่นเฮ็ดติบเข้า เป็นอาชีพเสริมครับ
นี่ ใส่แล้วเด้อนี่
สุดยอดเมนูแซ่บบ้านเฮาพี่น้องในช่วงนี้ครับต้มกบส้มมะขามเด้อครับ
อืม
มากินด้วยกันเด้อพี่น้องป้องปลายสุขูสุคน นี่ครับเมนูแซ่บครับพี่น้องมาแล้ว อาหารเที่ยงของมื้อนี้ครับพี่น้องมาเด้อครับ กินหอมขนาดเลยพี่น้อง ต้มกบฝีมือยายบุรพาครับที่ เถียงนาน้อยครับพี่น้อง
อย่างน้อย
เถียงนาน้อย บรรยากาศบ้านๆเลยครับพี่น้องปลูกผักทุกอย่างได้ครับมักบวบ ต้นหอมผักซี่บ่มีแต่ต้นกันซ่าพี่น้องไม่ได้ปลูกปีนี้ครับมันน้ำท่วมตายมาแล้วครับ นี่ก็โอ้พี่น้องครับ ตัวบนใหญ่เลยครับพี่น้องกบของนั้นนี่ อยู่หลวงพระบางเนี่ยพี่น้องจะมีต้มกบเปิ้นต้มเป็นตัวเด้ หลวงพระบางแซ่บพี่น้องในซอยสตรีทฟู้ดนะ ว้าวสุดยอด เมนูอาหารจานโปรดครับต้มกบพี่น้อง มันจะออกเผ็ดหน่อยหนึ่งพี่น้องเพราะว่าเขาใส่หมกเผ็ดประมาณสี่หน่วยครับ เดี๋ยวบุรพาเป็นตากล้องให้พี่น้อง เพิ่นมากินกบนะ ผักสะเงียงนี่ใส่นี่ ของคู่มาเลยพี่น้องหอมกินคักเด้ เดี๋ยวเปื่อยเนาะ แล้วไปหาจอบเบิ่ง น้ำท่วมพี่น้องล่าสุดที่ริมโขงนะ ตรงนี้น้ำโขงขึ้นสูงแล้วตรงนี้นะ นครพนมครับ น้ำต้มมันแซ่บ ครับ เด็ดเลยครับนี่คืออาหารแซ่บอีสานบ้านเฮาครับ